ใครที่มีปัญหาผมร่วงอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้เออนะเป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหานี้แต่ปัจจุบันรู้สึกว่าเส้นผมตัวเองแข็งแรงขึ้นมากๆ มันไม่ใช่แค่ผมหนาอย่างเดียวแต่ผมมันนุ่มด้วยทุกคน พอตั้งใจใช้เซตนี้เลย Anti Hair Loss ของ Tropicana นะคะ จัดมาแบบครบเซตทั้งแชมพูครีมนวดแล้วก็ hair tonic เพราะว่าเห็นเขาช่วยเรื่องผมร่วงโดยเฉพาะ
ตัวแชมพูของเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ใส่มาเพื่อบำรุงรากผมแบบเน้นๆ มีทั้งน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็น ไบโอตินและวิตามิน บี ห้า ช่วยบำรุงเกล็ดผมและปลายผมให้หนานุ่ม มีกระเมงโสมเกาหลีกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม ลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดรังแคด้วยแล้วไฮไลท์เลยคือตัวโสมเกาหลีที่ช่วยคลีนหนังศีรษะลดแบคทีเรียที่สะสมนะคะ และยังเพิ่มความเงางามของเส้นผมด้วย และตัวนี้ปราศจาก เอส แอล เอส พาราเบนและสารเคมีอื่นๆด้วยนะสระผมเสร็จแล้วมาต่อด้วยตัวครีมนวดนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ล้างออกง่ายมากแล้วก็ผมนุ่มมากทุกคนแถมกลิ่นหอมด้วยนะ และใช้ต่อเนื่องมาหนึ่งเดือนรู้สึกว่าตัวเองกับผมร่วงน้อยลงมากเอิญใช้ร่วมกับตัว hair tonic นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยบำรุงหนังศีรษะโดยตรง ฉีดๆลงไปได้เลยนะคะ ไม่ทำให้ผมมันเพิ่มระหว่างวัน ไปเป่าผมมาเสร็จแล้วนะคะ ผมสวยมากทุกคน แล้วก็ผมนุ่มลื่นมากๆ ใครอยากมีผมสวยหนานุ่มแบบมั่นใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ